ทำใจอย่างไรดี Wheel of Fortune Nine of Pentacles Four of Cups Five of Cups Six of Cups เวลานี้ให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน กลับมาใช้ชีวิตชิลๆ มีความสุขสบายๆอยู่กับตนเอง มีความสุขกับตัวเองกับคนรอบข้าง กับสิ่งแวดล้อมไปก่อน ถึงแม้มันจะเบื่อๆเซ็งๆ แล้วก็เหงาๆอยู่บ้าง มันอาจจะไม่มีอะไรได้อย่างใจคุณในเวลานี้ แต่เดี๋ยวสักพักเถอะ พอเวลาผ่านไป เดี๋ยวมันจะมีการกลับมา ทั้งกับอารมณ์ ความรู้สึกที่ดีๆ รวมถึงใครบางคน ที่คุณรอ